โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันฮ่องกงโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกวันที่ เก้า กันยายน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่ สี่ คอร์ต สี่ ประเภทหญิงเดี่ยว พิงพิชมนโอภาสนิพัฒน์มือ สี่สิบเก้า ของโลก พบกับตุงชิวทงมือ ห้าสิบสี่ ของโลกจากไต้หวัน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่ ห้า คอร์ต สอง ประเภทชายคู่ พีพิรชัยสุขพันธ์กับโอโม่ภัคพลธีรราชกุลคู่มือ สี่สิบสอง ของโลก พบกับชางโกฉีกับโปลี่เหวยคู่มือ ห้าสิบสี่ ของโลกจากไต้หวัน ส่วนรอบ สามสิบสอง คน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่ สิบ คอร์ต สอง ประเภทชายคู่ สกายกิตนุพงษ์เกตเรน กับบาสเดชาพลพลนุเคราะห์คู่มือ สิบสอง ของโลก พบกับเหลียงเว่ยเคงกับหวังชางคู่มือ เจ็ด ของโลกจากจีน